Baby, I know all your secrets, but you tell me stupid lies. Oh, you think you can escape now and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling to the rooftop.
สวัสดีครับ ผมเอก ห้าสิบเก้า Auto Car นะครับ ในคลิปนี้เรามาอยู่กับเจ้าคันนี้นะ เป็นรถ Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในบรรดารถ Eco Car ด้วยกันเนี่ย คันนี้ออปชั่นมาแบบจัดเต็มเหลือ ๆ เลยนะครับ สำหรับข้อมูลพื้นฐานคันนี้นะ เป็นตัว NissanNote นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัว หนึ่งจุดสอง วี แอล ตัว Top เลยตัวนี้นะ มีข้อดีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเอง รถสวยมือเดียว น็อตไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก่อนจะไปดูในส่วนของของรายละเอียดนะครับ อยากให้กด subscribe กดติดตามให้ผมสักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถว่าเจ้าโน้ตคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ มาครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้านะครับสำหรับเจ้าโน้ตคันนี้เนาะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับรับรองว่าสวยแน่นอนนะครับไล่มาตั้งแต่การดีไซน์ของเขานะดีไซน์ออกแบบมาค่อนข้างจะสวยหรูนะครับในสไตล์ของตัว V shape นะครับ มีการตกแต่งในส่วนของตัวโครเมียมนะครับแล้วก็สีดำ piano black นะครับแล้วก็ได้ชุดสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะมีรายละเอียดอะไรบ้างมาดูกันนะครับไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะมีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้มีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยออกแบบมาดูหรูหราแล้วก็ดูดุดันมากๆออกแบบมาค่อนข้างจะสวยงามนะครับในส่วนของตัวด้านหน้ารถตัวนี้เนาะ ครับผมมาดูในส่วนตัวด้านท้ายคันนี้นะนะครับน่าสนใจมากๆออกแบบมาผมว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ออกแบบด้านท้ายมาค่อนข้างจะสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับในความรู้สึกของผมนะค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับตัวนี้มาดูออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับไล่มาตั้งแต่ด้านบนนะหลังคาของเขาก็เป็นแนวนะสันคลื่นนะครับช่วยในการ จัดระเบียบอากาศที่ไหลผ่านนะครับหลักอากาศพลศาสตร์นั่นเองนะครับทำให้ตัวนี้ลดเสียงรบกวนลงไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเสาอากาศเป็นแบบหางหนูนะขนาดเล็กแล้วก็ด้านบนติดตัวสปอยเลอร์ด้านบนมาให้นะครับตัวนี้ด้านล่างมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ไฟเบรกดวงที่สามมาให้ไล่ฝ้ามาให้นะครับครบครันนะครับมีชุดสเกิร์ตรอบคันมาให้เป็นแบบปลายท่อคู่ด้วยนะสวยๆเลยแบบด้านหลังดูเต็มมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะที่เป็น signature เลยคือไฟท้ายไฟท้ายของเขาก็นะครับผสาน ไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี ผสานกับตัวชุดไฟเบอร์ออปติกนะครับทำให้มองในระยะยามค่ำคืนเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ เราเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับเจอกับพื้นที่ค่อนข้างกว้างที่จะใส่สัมภาระแล้วก็ตัวฝาท้ายเปิดมาได้ค่อนข้างสูงมากๆนะสำหรับ รถในสไตล์ segment นี้นะครับตัวเบาะหลังของเขาเนี่ยสามารถพับลงไปได้นะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับแบ่งซ้ายขวา หกสิบ สี่สิบ นะครับพับแบบเรียบลงไปได้เลยนะตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆพื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวนี้รถอเนกประสงค์จริงๆนะครับก็ถ้าสนใจสอบถามกันเข้ามาตัวนี้เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อมาครับ ครับผมมาดูในส่วนของตัวด้านข้างสำหรับเจ้าโน้ตคันนี้นะครับก็แน่นอนตัวนี้มาเป็นแบบรถสไตล์ท้ายตัดหรือว่าห้าประตูนะครับก็ออกแบบมาค่อนข้างจะสวยหรูแล้วก็การตกแต่งเนี่ยก็ดูพรีเมียมมากๆนะครับไล่มาตั้งแต่กระจกมองข้างของเขาที่เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะครับแล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้าปรับมุมด้วยไฟฟ้าด้วยตัวนี้นะครับมีชุดสเกิร์ตรอบคันมาให้ได้ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วยางใหม่ตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะนะครับก็ใช้กันแบบยาวๆนะครับสภาพภายนอกค่อนข้างดูดีเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวออปชั่นภายในว่ามีอะไรบ้างนะครับเรียกได้ว่าตัวท็อปตัวนี้ให้มาแบบจัดเต็มมากๆเดี๋ยวตามผมมาครับ เราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในสำหรับเจ้า NissanNote คันนี้นะครับของเขาก็อย่างที่ผมแจ้งเลยคันนี้แบบออปชั่นมาจัดเต็มมากๆนะครับมาไล่เรียงกันดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสำหรับคันนี้รับรองว่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับก็สำหรับตัวเบาะ cutting มาของเขาเล่นลายเฉดสีมานะครับ ตัวภายในของเขาอะโทนสีของเขาจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีขาวที่เป็นแบบนวลๆหน่อยนะครับดูหรูหราดูภูมิฐานนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแผงคอนโซลต่างๆตัว trim ต่างๆก็ตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะครับตัวนี้เป็นแบบ push start นะครับพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านแต่ว่าเขาออกแบบเป็นแบบตัว D shape ก็คือตัวท้ายตัดนั่นเองนะครับ ขับขี่กระชับมือดีมากๆแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะตัวนี้นะครับ ออปชันของเขาอยู่ฝั่งขวานี่เลยนะครับให้มาแบบจัดเต็มนะครับตัวนี้มีเตือนการชนด้านหน้านะครับเตือนการออกนอกเลนนะครับแล้วก็ กระจกพับเก็บด้วยไฟฟ้าปรับมุมด้วยไฟฟ้ามาให้นะครับแล้วก็ ระบบช่วยเบรกต่างๆก็ให้นะครับมาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับมาดูในส่วนของตัวแผงเรือนไมล์นะครับของเขาก็เป็นแบบช่องอนาล็อกสองช่องนะครับตรงกลางเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับบอกค่าเฉลี่ยการใช้งานต่างๆน้ำมันที่เหลืออยู่เป็นต้นระยะทางที่วิ่งไปสำหรับไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็บุ๊กครบกุญแจครบตัวนี้รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวแผงคอนโซลกลางนะครับตัวนี้ออกแบบมาคล้ายๆกับหุ่นยนต์ Bumblebee เหมือนกันเนาะนะครับตัวช่องแอร์เป็นแบบสองช่องนะครับตรงกลางเป็นแบบวงกลมนะครับให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต วิทยุให้มาเป็นแบบของ Kenwood นะครับเป็นหน้าจอแบบ touch screen เจ็ดนิ้วเนาะตัวนี้ พอร์ตเชื่อมต่อของเขาก็ให้มาครบครันนะครับ ต่อบลูทูธได้มี เอ ยู เอ็กซ์ มีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ก็ครบครันแหละสำหรับตัวนี้นะ แอร์เป็นแบบออโต้ด้วยนะตัวนี้เย็นเจี๊ยบแน่นอนหายห่วงนะครับ ชุดเกียร์ก็เป็นแบบอัตโนมัติ ซี วี ที นะครับสำหรับตัวนี้ที่สำคัญตัวนี้นะ มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาให้ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวกล้องถอยจอดก็มีมาให้นะครับ ขึ้นสองที่เลยที่กระจกมองหลังด้านบนนะครับ กับขึ้นที่หน้าจอในส่วนของตัววิทยุนะครับครบครันแน่นอน เสร็จเรียบร้อยในส่วนของตัวภายในตัวนี้นะครับอ่ะระบบความปลอดภัย เข็มขัดนิรภัยให้มา ห้า จุดนะครับ ถุงลมนิรภัยให้มาอ่ะครบและในส่วนตัวภายในครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องสำหรับเจ้า NissanNote คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ขนาดความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ สิบสอง วาล์วนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับชุดเกียร์ที่เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติที่เป็นแบบ ซี วี ที ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆตัวนี้นะ วิ่งเฉลี่ยเขาเคลมกันอยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ด โลลิตรเท่านั้นเองนะครับ เติมได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะครับอ่า ตัวระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์พร้อมใช้งานเนาะเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของสภาพโดยรวมแน่นอนตัวนี้นะน็อตไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบรอยอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะครับรถสวยเดิมคันนี้สวยกริบเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าโน้ตที่ผมพามานำเสนอในวันนี้นะครับเรียกว่าเด็ดดวงแน่นอนนะครับถ้าหารถรุ่นนี้อยู่หรือว่ารถประเภทนี้อยู่นะอยากให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่อยู่ในตัวเลือกของคุณลูกค้านะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจตัว NissanNote ตัวนี้นะนะครับสามารถนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้นะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 สอง หก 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 นะครับนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้นะครับก็สำหรับโชว์รูมของเรา ห้าสิบเก้า Auto Car Gallery นะครับของเราอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์นะครับก็ มาทดลองขับกันได้นะครับเปิดกันทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับสนใจนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้นะสำหรับตัวนี้นะครับกับอีกสองช่องทางที่ผมฝากไว้หน่อยหน้าเพจ Facebook นะครับ ห้าสิบเก้า Auto Car Gallery ฝากกดติดตามเอาไว้สักนิดนึงแล้วก็แน่นอนช่อง YouTube ของเรานะครับ ห้าสิบเก้า Auto Channel ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับก็จะมีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอในทุกๆคลิปที่เรามานำเสนอนะครับก็ฝากไว้หน่อยสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ NissanNote ตัว หนึ่งจุดสอง วี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ครับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง